สามก๊กในความทรงจำ ตอนที่ 8 แฮหัวตุ้น ผู้กลืนกองทัพ ในวรรณคดีเรื่องสามก๊กนั้น มีนักรบมากมายที่ล้วนแล้วแต่มีวีรกรรมที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นเตียวหุย ที่ต้านศัตรูนับร้อย ที่สะพานเตียงปันเกี้ยวเพียงลำพัง กวนอูที่เอาชนะศัตรูได้โดยที่สุราที่รินนั้นยังอุ่นอยู่ จูล่งผู้ฝ่ากองทัพและเกาทัณฑ์เพื่อเข้าไปรับอาเตา รวมถึงลิโป้ที่ยิงธนูไปปักปลายหอกที่ห่างออกไป100 ลี้ แต่มีนักรบอยู่คนหนึ่งที่อาจารย์ป่อมเลือกที่จะจดจำไว้ในความทรงจำตลอดมา นักรบคนนั้นก็คือแฮหัวตุ้น ผู้กลืนกองทัพ แฮหัวตุ้นเป็นนายพลภายใต้ทัพวุยก๊กของโจโฉในยุคสามก๊กแฮหัวตุ้นยังเป็นญาติกับโจโฉ แฮหัวตุ้นเป็นแม่ทัพมือขวาและยังเป็นลูกพี่ลูกน้องที่โจโฉให้ความไว้วางใจมากที่สุดคนหนึ่ง แฮหัวตุ้นฝึกการใช้ทวนและกระบองมาตั้งแต่เด็ก จนอายุได้14 ปี จึงเข้าเรียนวิชารบกับอาจารย์ผู้หนึ่ง วันหนึ่งมีคนมาดูหมิ่นอาจารย์ แฮหัวตุ้นจึงฆ่าเสีย แล้วหนีไปซ่องสุมผู้คนอยู่ในป่าเขา จนกระทั่งเมื่อโจโฉประกาศเรียกคนอาสาสมัครเข้าไปปราบตั๋งโต๊ะ แฮหัวตุ้นพร้อมด้วยแฮหัวเอียนน้องชายจึงนำกำลังที่ซ่องสุมเอาไว้มาร่วมกันกับโจโฉ แฮหัวตุ้นมีฝีมือในการรบจึงได้รับการไว้วางใจจากโจโฉให้ออกศึกร่วมกับเขาหลายต่อหลายครั้ง และเขาก็เป็นคนที่อยู่กับโจโฉมาตั้งแต่แรกเริ่มที่โจโฉเริ่มก่อการจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต แลดูแล้วแฮหัวตุ้นก็เป็นอีกหนึ่งในขุนศึกที่โจโฉมีอยู่มากมาย แต่หากจะกล่าวถึงวีรกรรมที่แฮหัวตุ้นมีและโดดเด่นแตกต่างจากผู้อื่นนั้น กลับเป็นวันที่เขาพ่ายแพ้ กล่าวคือครั้งหนึ่ง แฮหัวตุ้นไปรบกับโกซุนแม่ทัพของลิโป้ที่เมืองเสียวพ่าย โจเสงซึ่งเป็นนายทหารอีกคนของลิโป้ลอบใช้เกาทันยิงถูกตาซ้ายของแฮหัวตุ้นทำให้ตาของแฮหัวตุ้นนั้นมืดบอดในทันใด พร้อมกันนั้น โกซุนได้สั่งให้ทหารนับร้อยเข้ารุมล้อมแฮหัวตุ้น หมายจะเผด็จศึกศัตรูคู่อาฆาตให้ได้ แฮหัวตุ้นนั้นตัวสั่นกลัวไปด้วยรู้ว่าความตายนั้นอยู่เพียงเอื้อมมือของเขา มองทางซ้ายก็นับศัตรูได้50มองทางขวาก็มีศัตรูอีก50คน ฉะนั้นแล้วเขาคนเดียวคงไม่อาจฆ่าคนทั้ง100ได้แน่นอน เมื่อแฮหัวตุ้นหมดกำลังใจแล้ว ก็ทอดกายทิ้งลง หากเป็นคนทั่วไปย่อมยอมแพ้และรอรับความตาย แต่สิ่งที่แฮหัวตุ้นคิดขึ้นมาได้นั้นก็คือว่า แฮหัวตุ้นเลือกจะเผชิญหน้ากับความกลัวด้วยแนวคิดเชิงบวก กล่าวคือแฮหัวตุ้นชักเอาลูกเกาทันออก ที่ปลายของลูกเกาทันนั้นมีลูกตาของแฮหัวตุ้นติดอยู่ แฮหัวตุ้นจึงร้องขึ้นว่า ลูกตานี้เป็นดวงแก้วอันประเสริฐไม่ควรจะทิ้งเสีย ว่าแล้วแฮหัวตุ้นก็กลืนลูกตาลงท้องไป พร้อมกับกล่าวว่า หากมีสองตาแล้วมองเห็นศัตรูนับร้อย ก็เป็นโชคอันดีที่ตาบอดเสียข้างหนึ่งทำให้มองเห็นศัตรูเหลือเพียงแค่50เท่ากับแฮหัวตุ้นสามารถพิชิตข้าศึกลงไปในท้องได้แล้วครึ่งหนึ่ง ซึ่งหากศัตรูมีเพียง50นั้นแฮหัวตุ้นมั่นใจเหลือเกินว่าเขาสามารถเอาชนะได้ แม้ตาเขาจะมืดบอดไป แต่ด้วยกำลังใจและแนวคิดแบบนี้ทำให้แฮหัวตุ้นเกิดกำลังใจและฝ่ากองทัพนับร้อยออกมาได้ แฮหัวตุ้นจึงควบม้าเอาทวนแทงเอาโจเสงตายได้สำเร็จ หากจะมองเป็นเรื่องตลกที่ในวิกฤตนั้น แฮหัวตุ้นเลือกที่จะกลับมากินลูกตาของตนเพื่อให้มองเห็นศัตรูน้อยลง แต่หากมองให้ลึกลงไปแล้วก็จะพบว่าการที่แฮหัวตุ้นใจกล้าบ้าบิ่นขนาดกลืนลูกตาของตัวเองลงท้องได้ ก็นับว่าเป็นการสร้างความหวั่นใจให้กับข้าศึกได้ไม่น้อย เพราะขนาดลูกตายังกลืนลงไปได้ นับประสาอะไรกับความตายแฮหัวตุ้นคงไม่รู้สึกหวาดกลัว เมื่อข้าศึกเห็นแฮหัวตุ้นนั้นกลืนลูกตาลงไปได้ก็กลับกลายเป็นฝ่ายที่หวาดกลัวและหมดกำลังใจไปเอง ในที่สุดก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เรื่องราวชีวิตของแฮหัวตุ้นสอนเราหลายอย่าง 1. อย่ายอมแพ้แม้ในยามที่เรารู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง หากปัญหาไม่มีทางออกแท้ที่จริงทางออกของปัญหาอาจอยู่ที่ทางเข้านั่นเอง จงรวบรวมสติปัญญาและความกล้าหาญเข้าต่อสู้กับปัญหานั้นๆ 2. จงเป็นคนที่มองเรื่องในแง่บวกอยู่เสมอ หากปัญหามีอยู่มากมาย ก็ยิ่งต้องเร่งแก้ปัญหาไปทีละอย่าง อย่าใช้มันเป็นข้ออ้างว่าปัญหามีมากมาย แต่จงมองว่าหากแก้ปัญหาไปได้ทีละเรื่องแล้ว สุดท้ายก็จะแก้ไขให้ดีขึ้นได้ และนี่คือปรัชญาชีวิตจากแฮหัวตุ้น ผู้กลืนกองทัพ หากนักเรียนรู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจากการฟังสามก๊กในความทรงจำนี้ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดี และหากนักเรียนไปหาสามก๊กมาอ่านเองได้ ก็นับได้ว่าดีเยี่ยม ฉะนั้นแล้วอย่าลืมไปหาสามก๊กมาอ่าน และอย่าลืมติดตามสามก๊กในความทรงจำตอนต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ